ภาพใดไม่เข้าพวก A B C จับเวลา หมดเวลา ข้อ C ภาพใดไม่เข้าพวก A B C จับเวลา หมดเวลา ข้อ B ข้อใดไม่เข้าพวก A B C จับเวลา หมดเวลา ข้อ A ข้อใดไม่เข้าพวก A B C จับเวลา หมดเวลา ข้อ B ข้อใดไม่เข้าพวก A B C จับเวลา หมดเวลา ข้อ C ภาพใดไม่เข้าพวก A B C จับเวลา หมดเวลา ข้อ A ภาพใดไม่เข้าพวก A B C จับเวลา หมดเวลา ข้อ B ภาพใดไม่เข้าพวก A B C จับเวลา หมดเวลา ข้อ C ภาพใดไม่เข้าพวก A B C จับเวลา หมดเวลา ข้อ A ภาพใดไม่เข้าพวก A B C จับเวลา หมดเวลา ข้อ A